คนเกิดวันนี้ดวงเฮงมีเกณฑ์รับโชคใหญ่ งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ช่อง Me nam ชาแนลพามาเช็คดวงนะคะ ดวงเกิดวันนี้มีโอกาสลุ้นรับโชคใหญ่ งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากๆค่ะ เพราะว่าดวงขึ้น ดวงเฮงดวงจะรวยกว่าคนอื่นๆค่ะ ดวงที่เด่นมากๆ ก็คือคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ ให้เน้นเดินทางท่องเที่ยว ใกล้ไกล ไม่มีปัญหาเลือกตามที่คุณสะดวก ให้ซื้อลอตเตอรี่ช่วงที่คุณเดินทาง หรือว่าหากไม่สะดวกเดินทาง งวดนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายขาจร คนที่เล่ขาย คนขายจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้สำหรับการสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณของคนวันจันทร์ค่ะ ดวงที่เด่นอีกวันเกิดหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้จะมาให้โชคค่ะ อาจจะเป็นแฟนเพื่อนพี่น้องลูกหลานได้หมดค่ะ เราจะต้องอาศัยดวงเขา เน้นเป็นคนในครอบครัวจะเหมาะมากๆเลขนำโชคของคุณให้เน้นให้เกี่ยวข้องกับครอบครัวเป็นหลักค่ะ เลขที่บ้านอายุพ่อแม่ หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวค่ะ งวดนี้การถวายสังฆทานจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณ แล้วก็เสริมดวงโชคลาภในเรื่องการเงินให้ไหลลื่นด้วยค่ะ ช่อง Me nam ชาแนลขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆรับทรัพย์ก้อนโตกันค่ะ และท้ายนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธและวันอังคาร จากการจัดอันดับของโพลนะคะ งวดนี้อาจจะดวงจู่นะคะ ถ้าอยากซื้อก็อย่าซื้อมากค่ะ และนี่นะคะก็คือการจัดดวงที่ดวงดีที่สุด ไม่พลาดงวดต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่อง Me nam ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ